เข้าหมายแล้วครับ ลงมาข้างนานะ หมายหน้าผานะสวยงาม สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านเลยครับ พบกันเหมือนเคยครับ กับช่องคนชอบตกปลา channel นะ วันนี้ก็พามาหมายคลองเหมือนเดิมนะ หมายคลองท่าลาดนะครับ แต่เป็นจุดใหม่นะครับ จุดนี้สูงฮะจุดหน้าผานะ ไม่ได้ตกนานนะครับ จุดนี้ วันนี้ก็เลยมาทดสอบดูฮะลงยากครับ อากาศหนาวด้วย อากาศเปลี่ยน จะมีแต้มไหมจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ โอ้โหปลาหมอครับ รูปร่างนี้เลย หมอครับนะแต้มแรกเลย หมอตะกลับ เหลืองต่อยฮะ มากิน45นะ27ไม่กิน ไอ้36ไม่กิน แล้วก็45มาตกกิน45เฉยเลย ไปดูอีกแป๊บนะว่าไงเอาไงดีฮะระยะไหนดี โอ้สีเหลืองเลยครับแต้มแรกครับ นี่ครับแต้มแรกเหลืองๆเลย มีสึนามิมานะฮะ สึนามิกำลังจะมานะดูนะนะ มาแล้วครับสึนามินะสึนามิมาครับโอ้โห ผ่านครับน้าโดนด้วยครับสวยเลยสึนามิมาปลาก็โดนครับ โอ้ปลาอะไรครับนี่ปลากระมังนะโอ้โหสึนามิมาด้วยปลากระมังโดนด้วย ดูนะ ดูนะ ลงมาพอดีโดนปลากระมังพอดี นี่ฮะติดปลากระมังตัวนึงครับ <laughs> โอ้โหดีนะซูริมิมาปลากินก่อนครับ เกือบนะ สวยๆเลยแต้มนี้ ซูริมิมาพอดี สวยงามครับ โอ้นันกะแล้ว นี่ฮะแนวนี้กินวัดไม่โดนนะ หัวนี้เข้าเต็มปากโอ้ยเป็นปลาสร้อยครับ นึกว่าแกแหไม่ใช่นะ ปลาสร้อยครับนะ สร้อยนกเขาอะ โดนอยู่ฮะตัวนี้ โอ้ยปลาสร้อยปลาสร้อย ถอนครับนะโอ้โหเสียดายเลยไม่โดนนะหันหน้าไปนิดเดียวเองช้าไปหน่อยนึง โอ้โหหันหน้าฟุบถอนพวกขึ้นมาเลยฮะไม่ทันนิดเดียวเองครับ มีรังนะ นะครับทำรังอยู่ฮะ รังเป็นเบ้าเลยครับสวยๆนะรังนกกางเขน สวยงามครับ นะฮะ ลงแล้วลงไปจิกอะไรไม่รู้ครับ บินกลับมาแล้วครับเข้ารัง เอาละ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  นะฮะ โอ้ลงน้ำครับขึ้นรังฮะเลี้ยงลูกนะฮะ รังสวยมากฮะนกกางเขน ปลาเล็กเยอะนะครับ โดนขนมปังไปนี่กินกันจุบจับจุบจับนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับหายแล้วครับ โอ้โหไม่โดนแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อไม่โดนอีกแล้ว ว่าวตลอด ไปครับ ไปครับไปครับ ไปจริงไหมโอ้ยลงอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยไปอีกอีก ไปไหมไปไหมหายไหม หายครับนะโอ้โหไม่โดนครับ นี่แหละแบบนี้ไม่โดนนะวัดไงก็ไม่โดนไม่รู้ปลาอะไร สุดเซ็ง กินแบบเดิมอีกแล้วน่าเบื่อ วัดก็ไม่ติด กินจึ๊กจึ๊กลงไปทีนิดทีนิดโอ้ยปลาอะไรเนาะ ไปไหมไปไหมถอนไหม ดึงไปเอาดึงไป ไปไหม เดินไหมเดินไหมเดินหน่อยๆครับเดินหน่อยๆลองวัดดูครับไม่เดินเดี๋ยวไม่โดนอีกแล้วโอ้ย สุดแสนจะเบื่อหน่าอาย เอาไงเอาไง เอาไง โยกครับไม่โดนครับโอ้ยดึงแบบนี้ก็ไม่โดนอีกแล้ว ดึงไปดึงไปดึงไป เออวัดกับว่าวเหมือนเดิมอ่ะ ดึงขึ้นมาดีกว่าปลาอะไร ดึงทุ่นจมไปโผล่ตูดหน่อยนึงไปก็เอาไปไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยวัดโดนโดนแล้วครับของใหญ่ อุ๊บอุ๊บของใหญ่ของใหญ่ หลายรอบแล้วอุ๊บเจออะไรไม่รู้แล้ว เจอแล้วนะของใหญ่ครับโอ้เจอแล้วครับของใหญ่จริงๆครับ อุ๊บโอ้ของใหญ่ของใหญ่ ถอดเซฟแล้วด้วย ของใหญ่ของใหญ่ โอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นของใหญ่ เซฟไม่ได้ใส่ครับ ไม่ต้องใส่แล้วครับ ไม่สู้กันแล้วครับตรงนี้ โอ้ของใหญ่ครับของใหญ่ครับสงสัยจะเป็นยี่สกครับตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับของใหญ่ของใหญ่ ยี่สกหรือกาครับ โอ้กินเหมือนปลาเล็กครับ โอ้น่าจะเป็นตะกอกใหญ่ให้เห็นแวบๆนะ มันจะเป็นตะกอกฮะตะกอกใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตะกอกใหญ่ครับนะ โอ้โหตะกอกฮะตะกอกใหญ่เลยตัวนี้ สวยงามเลยครับนะโอ้โหลอยแล้วครับโอ้โหยังใหญ่ครับยังใหญ่ ยังไม่เคยยอมนะ เอาชัวร์ๆกันครับ โอ้โกกใหญ่ครับโกกใหญ่ เฮ้ยหักเลยครับโอ้โห <laughs> ต้องซื้อใหม่อีกแล้ว ที่ตักหักเลยครับ เนี่ยอ๋อขาดเลยที่ตัก โอ้โห โห เต็มปากอยู่ครับนะตะกอกครับไซส์ใหญ่ โอ้ตัวนี้เอาได้ครับ อย่างใหญ่ครับโลอัพเลย ตะกอกใหญ่ครับนะเนี่ยฮะ อย่างใหญ่เลย เต็มปากครับ นี่โลขวาครับโลขวาได้อยู่ อย่างใหญ่ครับโอ้โหสวยงาม เนี่ยเต็มปากแล้ว โอเค สวยงามเลยครับตะกอกใหญ่ วรนุชมาอีกครับวรนุช นู่นฮะวรนุชครับวรนุชเข้าป่าแล้ววรนุช โอ้ยเหนื่อยเลยฮะ จึกจึกครับจึกจึก เหมือนเดิมครับ จึกแล้วหยุดครับเหมือนเดิม ถอนแล้วครับน้าโดนแล้วครับมาแล้วไม่รู้ครับโดนไหมครับโอ้ยหลุดโอ้ย โอ้ย วันนั้นขึ้นมาหลุดเฉยเลยครับนะ โคตรเสียดายนะหลุดเฉยเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับนี่สวย สวยครับนะโดนแล้วครับปลาเลยไม่รู้ตัวสวยครับ โดนแล้วครับหลายทีแล้วครับไหลลงไม่สวยครับ ของกระมังมาโอ้โหกินหลายทีไม่โดน หลายที่สวยนึกว่าปลาอะไร นี่ฮะ ปี๊ดเลยครับปื๊ดค่อยๆลงนะสวยงามมากเลยครับตัวนี้ นึกว่าปลาใหญ่ซะละ เต็มปากครับ <laughs> แย่เลยเนาะ <laughs> เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย <laughs> ครับไว้เอาใหม่ครับไว้เอาใหม่ อย่างน้อยต้องมีสักตัวเนาะ ครับ โดนครับนะปลาอะไรไม่รู้ครับโดนเลยครับโดนแล้วครับเนี่ยโอ้โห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 โดนแล้วครับนะปลาโดนเลยครับโดนแล้วครับโอ้โหกำมังมาด้วยครับโอ้โห โดนพอดีแล้วหนูลุงแกไปนู่นพอดีฮะ เราวัดกำมังตามหลังแกเลยครับ <laughs> นี่ครับ สวยงามเลยครับสวยงาม นี่ครับนะ กำลังจะเก็บกำลังเก็บไปนะเก็บกล้องเก็บอะไรนะครับยังมากินอีกฮะ หมอใหญ่ครับหมอใหญ่ สวยงามปลาหมอสวยๆครับอีกหนึ่งตัวก่อนกลับครับ มันก็จะชันๆหน่อยนะครับเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โห นี่ฮะทำทางขึ้นไว้นะ โอ้ยโอ้ยลื่นครับลื่นครับวางนี้ครับ เนี่ยชันนะครับ ดิ่งเลยครับ มาดูปลารวมกันครับนะวันนี้นะครับ พอได้งัดอยู่นะครับวันนี้มีตะโกกใหญ่มาตวง นี่ฮะ ได้ตะโกกใหญ่มาตวงเป็นโทฟี่เลยค่อนชั่วหน่อยครับ นี่ครับ สรุปวันนี้ปลาก็กินห่างนะกินไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะเนื่องจากอากาศเปลี่ยนนะอากาศหนาว แล้วก็ลมแรงด้วยครับ หมายก็ตกยากนะ โชคดีนะครับที่มี ตะโกกไซส์ใหญ่ๆเข้ามากินหนึ่งตัวนะครับไซส์โลฝ่าเลยครับ แล้วช่วงนี้ก็ พอดีมีลุง แกเอาเหล็กมากระทุ้งนะล้อมตะข่ายแล้วกระทุ้งนะครับ ปลาตื่นหมดนะฮะ คงต้องกลับแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ